โดนคนเดียว
ยกอก อึบ กับผมพันตำรวจโทเอกพลยาสิทธิ์สารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมือง Chiang Mai นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารฝ่ายปกครองและบรรเทาสาธารณภัยมาเพื่อ ร่วมพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมทุกประเภทในช่วงวันคริสต์มาส และในช่วงวันหยุดเทศกาลปีใหม่ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ที่ตำรวจภูธรภาคห้า ได้สั่งการให้มีการระดมกวาดล้างอาชญากรรมทุกประเภท ในห้วงวันคริสต์มาสและวันหยุดเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงให้ทุกหน่วยในสังกัด ระดมกวาดล้างอาชญากรรม โดยเน้นการรักษาความปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สิน ของประชาชน และโรงพยาบาล Chiang Mai ประชานุเคราะห์ รวมทั้งสิ้นจำนวน
ทำพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้าง อาชญากรรมทุกประเภทในวันคริสต์มาสและวันหยุดเทศกาล ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเป็นการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมจากเหล่ามิจฉาชีพ ที่ฉวยโอกาสในการกระทำความผิด และสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน และนักท่องเที่ยว ในจังหวัด Chiang Mai นั้น กระผมขอให้ชุดปฏิบัติการทุกหน่วยทุกนาย ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ ในการป้องกันปราบปรามผู้กระทำความผิดทั้งกฎหมายอาญาและยาเสพติด ตลอดจนการกวดขันจับกุม ผู้กระทำความผิดตามพรบต่างๆเช่นพรบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พระราชบัญญัติสุราและสถานบริการ บุคคลครับ บุคคลมีหมายจับคดีค้างเก่า ความผิดที่เกี่ยวกับอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืน วัตถุระเบิด
เลยครับ ตามเลยครับคนที่สองตามเลยครับ สายที่หนึ่ง สองคนเลยครับ